สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องลำนำล่องนภาในตอนที่ ยี่สิบแปด ถึงตอนที่ สามสิบ นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือผมจะให้สมาชิกดูก่อน สามสิบ ตอนนะครับคือถ้าหากตอนนี้เปิดแบบสาธารณะก็แสดงว่าสมาชิกดูถึงตอนที่ หกสิบ แล้วนะครับส่วนระดับการบ่มเพาะของเรื่องนี้ก็จะมี หนึ่ง กลั่นลมปราณ สอง สร้างรากฐาน สาม โอสถทอง สี่ ก่อกำเนิด ห้า ละสังขาร และหก เทพจำแลงนะครับและเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเผื่อมีคนจำไม่ได้หรืออยากดูเพิ่มและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นี่เจ้ากำลังเผชิญเรื่องยากลำบากอันใดอยู่หรือเปล่า เจ้าหมายถึงเรื่องอะไรหรอ ยามปกติเจ้ามักจะเอาแต่พร่ำบ่นว่ารอข้าก่อนไปสามร้อยกว่ารอบแล้วมีปัญหาอะไรงั้นหรือ ไม่มีนี่ จริงเหรอ อาถิง ข้ามีวิธีช่วยให้เจ้าสามารถสังหารไปลีจี้ด้วยตนเองได้ เจ้าอยากจะฟังหรือไม่ อาจารย์อาน้อยท่านเป็นเช่นไรบ้าง อืม ข้าเปิดจุดชีพจรที่ตีบตันแล้วยามนี้ข้าสามารถโคจรลมปราณและเข้าสู่สมาธิได้แล้วแต่ก็ยังไม่อาจขยับตัวได้วิชาใหญ่อย่างจักรวาลชายแขนเสื้อมีข้อจำกัดมากมายนักในขอบเขตกลั่นลมปราณปกติจะเก็บสิ่งของได้เล็กน้อยอย่างมากก็เก็บมนุษย์หรือสัตว์ป่าธรรมดาได้ไม่กี่ตัวเท่านั้นท่านลืมบทเรียนยามท่านจัดการกับหนอนดินครั้งก่อนไปแล้วอย่างนั้นหรือครั้งนี้ท่านจึงกลับกล้าเคลื่อนย้ายผู้ฝึกตนสร้างรากฐานสองคนเข้าไปท่านไม่กลัวร่างจะระเบิดตายหรืออย่างไรข้าได้พิจารณาว่าเจ้าอ่อนแอจนถึงขอบเขตกลั่นลมปราณอีกทั้งยังไม่สามารถโคจรลมปราณได้ส่วนศิษย์หลานซือก็ปิดทวารทั้งเจ็ดหกประสาทสัมผัสและได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงชีวิตยามนี้นางแทบไม่ต่างไปจากมนุษย์ธรรมดาแม้แต่น้อยนี่คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ จะเสียดายก็แต่เสื้อคลุมอาคมและวัตถุดิบวิเศษที่เหลืออยู่เท่านั้น อาจารย์อาน้อยท่านกลัวว่าข้าและศิษย์พี่หญิงจะถูกแยกจากกันใช่หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นต่อให้ศิษย์พี่ทั้งสองจะปกป้องพวกเราไว้ได้แต่ศิษย์พี่หญิงก็คงทนรอให้ข้าแก้พิษให้ไม่ไหวแล้ว ท่านวางใจเถอะศิษย์พี่หญิงนางทนไหวเมื่อครู่นี้ข้าและท่านปู่เทียนตงตรวจสอบแล้วที่นี่คือเกาะร้างแห่งหนึ่งเราโดนชายแขนเสื้อนั่นพัดมาไกลหมื่นลี้เลยทีเดียว อย่างน้อยเราก็ไม่หลุดออกจากเส้นทางไม่รู้ว่าเหล่าศิษย์พี่จะปลอดภัยหรือไม่กันนะจะถูกพัดพาไปที่แห่งหนใดกัน หากพวกเราปลอดภัยพวกเขาก็ย่อมปลอดภัยเช่นเดียวกันเจ้าวางใจฟื้นฟูปราณวิญญาณของเจ้าเถอะข้าและศิษย์หลานซือต้องการพึ่งพาเจ้าแล้ว ข้าฝึกตนมาหลายปีช่างเปล่าประโยชน์จริงๆไม่อาจสุขุมเยือกเย็นยามเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตสู้เด็กเจ็ดขวบเช่นท่านก็ไม่ได้เลยด้วยซ้ำหลายปีอย่างนั้นเหรอ บนภูเขาเหมันผ่านไปไม่รู้กี่ปี ที่วาลาตีผ่านไปไม่รู้กี่ครั้ง รากฐานของข้าแตกต่างจากพวกท่าน โอ้ ข้าหาใช่เด็กเจ็ดขวบแล้วนะ ตอนนี้ข้าอายุแปดปีแล้ว อืม นายหญิง หากไม่จากไปตอนนี้จะไม่ทันการแล้วนะ ท่านจอมยุทธเจิ้ง ความภักดีของท่านเราผู้เฒ่าได้รับไว้ด้วยใจแล้ว นายหญิง บุตรีของข้าคือมเหสีแห่งแคว้นต้าเฉิน ยามมีชีวิตนางได้รับเกียรติสูงสุด ยามจากไปก็ได้รับพิธีอันยิ่งใหญ่ที่สมเกียรตินั่น สามีผู้ล่วงลับของข้าเคยรับใช้จักรพรรดิถึงสองรัชสมัย ยามมีชีวิตดำรงตำแหน่งขุนนางสูงสุด หลังเสียชีวิตก็ได้รับพระราชทานเกียรติยศไม่ขาด บิดาและพี่น้องของข้าล้วนเป็นเสาหลักของแผ่นดิน ทั้งตระกูลต่างก็สละชีวิตในสนามรบ เลือดเนื้อเชื้อไขเดียวที่หลงเหลืออยู่ของตระกูลข้า ยามนี้ก็ยังคงปกป้องอยู่ที่ประตูเมืองแห่งต้าเฉิน กินข้าวของเจ้าแผ่นดิน จงรักภักดีต่อเจ้าแผ่นดิน ฐานะที่ฮูหยินตระกูลฉิน บุตรีแห่งตระกูลหลี ข้าตั้งใจจะอยู่และดับไปพร้อมกับแคว้นต้าเฉิน ท่านเจิ้งต้องขอขอบคุณในความลำบากของท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ นี่คือค่าตอบแทนที่ตกลงกันไว้ ข้าเจิ้งลิ่วหลางไม่ได้ทำทุกอย่างเพียงเพื่อเงินเสมอไป หลี่เหยียน เจ้าบังอาจนัก ถึงกับกล้าวางตัวสายลับของตระกูลตนไว้ในกองทัพองครักษ์วังหลวง ตระกูลหลี่ของเจ้ามีใจกบฏมาตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ วางตาพยัคฆ์ในมือของเจ้าลงซะ ไม่เช่นนั้นเจ้าก็รอรับโทษฉีกหนังทั้งเป็นได้เลย เจ้าจะต้องถูกประหารเก้าชั่วโคตร อย่าเปลืองแรงเลย ของสิ่งนี้มีประโยชน์กว่าการเอาไปใช้เรียกกองทัพเพื่อหนีเอาตัวรอดมากมายนัก จงให้ความร่วมมือแต่โดยดี หากเสนาบดีผู้ยิ่งใหญ่ต้องมีรูบนร่างกายสักสองสามรูมันคงไม่งามนัก อาศัยสิ่งที่เจ้าทำในวันนี้ ต่อให้พวกคนเถื่อนจะเอาชีวิตเจ้าไม่ได้ แต่ราชสำนักสามารถกุดหัวเจ้าเป็นร้อยครั้งได้ ไม่เป็นไร ข้าหาได้สนใจไม่ หากไม่ติดที่ข้ายังทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตาเฒ่าผู้หนึ่งไม่สำเร็จ ข้าคงไม่ต้องลำบากลำบนกลับมาที่นี่หรอก หากได้ตายพร้อมกับพวกผู้เฒ่าในสนามรบยังสบายใจเสียกว่า เจ้าจะทำอะไรกันแน่ ปกป้องแคว้นพิทักษ์ผู้คน แปลกจริง ข้าใช้วิชาเผากล้วยไม้ผ่านดอกอ้ายไปเมื่อสี่วันก่อน เหตุใดวันนี้ลมปราณของข้าถึงยังไม่ฟื้นฟูกันล่ะ ปกติเจ้าใช้เวลาฟื้นฟูกี่วัน ข้าเพิ่งสำเร็จเคล็ดวิชาเมื่อไม่นานมานี้เอง ก่อนออกจากเกาะข้าได้ลองใช้แล้ว ปกติจะฟื้นตัวกลับมาได้ภายในสองวัน อย่างช้าก็สามวันเท่านั้น บนภูเขาเพิงไหลก็มีเคล็ดวิชาที่คล้ายๆกันนี้ เป็นเคล็ดวิชาที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาลเพื่อระเบิดพลังออกมาใช้ในช่วงเวลาสั้นๆ ยิ่งระเบิดพลังออกมามากเท่าใด ก็จะยิ่งจ่ายค่าตอบแทนมากเท่านั้น ยามที่ศิษย์หลานลองใช้เคล็ดวิชานี้บนเกาะอิวโจ คงไม่ได้ระเบิดพลังออกมาถึงขีดสุดเหมือนครั้งนี้ใช่หรือไม่ เป็นเช่นนั้นหรือ ข้าก็ไม่มั่นใจนักหรอก ข้าเพียงแค่อ่านในบันทึกเล่มหนึ่งของผู้อาวุโสเท่านั้น นางหนูอวินเสิน เจ้ารีบมาดูนางหนูซื่อเร็วเข้า ท่านเสนาบดีอยู่ที่นี่แล้ว องค์จักรพรรดิและท่านเสนาบดีไม่ได้ลี้ภัยไปทางใต้ แต่พระองค์ทรงประทับอยู่ในท้องพระโรงทองคำ ทรงรอพวกเรานำชัยชนะกลับไปถวาย ยามนี้ท่านเสนาบดีมาบัญชาการแทนพระองค์ในแนวหน้า หากมีใครบังอาจบ่อนทำลายขวัญกำลังใจของทหารกล้าในกองทัพ ประหาร กองทัพหมาศึกนับหมื่นของพวกคนเถื่อนลุกคืบลงใต้ บุกตีเมืองของพวกเราแตกไปสิบห้าเมือง เมืองหลวงคือป้อมปราการด่านสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ หากประตูนี้แตกแผ่นดินหมื่นลี้ของพวกเราจะตกเป็นของศัตรูทั้งหมด เหล่าสหายร่วมรบทุกท่าน องค์จักรพรรดิยังปักหลักป้องกันแผ่นดิน แล้วพวกเราควรจะทำเช่นใดกันล่ะ สู้พวกเราต้องสู้ พวกเราสู้ หืม เริ่มขึ้นแล้ว เจ้าสารเลว เตรียมตัวตายได้เลย ราชครูอยู่ที่ใดกัน ราชครูของข้าหายไปไหน เอิมฟาบาท เสนาบดี ไปเรียกเสนาบดีมา ฟาบาท ราชครูหลายท่านหลบหนีไปแล้วพะยะค่ะ ส่วนเสนาบดีก็หายตัวไปพร้อมกับตาพยัคฆ์ฟาบาท โปรดเสด็จออกเดินทางโดยเร็วเถิดพะยะค่ะ บ่าวเฒ่าจะสละชีวิตเพื่อปกป้องฟาบาทให้ปลอดภัยเอง ฟาบาท ฟาบาท คนเถื่อนเริ่มโจมตีเมืองแล้ว หากช้าไปกว่านี้จะไม่ทันการแล้วนะพะยะค่ะ ฟาบาทรีบเสด็จเถิดพะยะค่ะ ข้างนอกตะโกนอะไรกันอยู่ หืม นอกเมือง พวกเขากำลังตะโกนอันใดกัน ทูลฟาบาท นั่นเป็นเสียงของทหารพิทักษ์เมือง พวกเขากำลังตะโกนว่าจักรพรรดิปักหลักปกป้องแผ่นดิน พวกเราจะสู้ตายเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินพะยะค่ะ ตาข่ายฟ้าดินที่ครอบคลุมรัศมีสิบลี้นี่คงเสริมพลังจากเคล็ดวิชาผานโลหิตของตระกูลไปลีสินะ เจ้าพยายามอย่างเอาเป็นเอาตายเช่นนี้เป็นไปตามคาดไปลีกี้คงอยู่ในทิศทางนี้ใช่หรือไม่ เมืองหลวงของแคว้นต้าเฉินอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณสหายเต๋ายิ่งนักที่หลอกล่อศิษย์พี่หมิงจูให้ไปทางอื่น มองไปยังพื้นดินธรณีปัตตภีถูกเผาจนมอดไหม้เมื่อวิถีสวรรค์ไหลน้ำใจเราจะสู้เอาชัยมาเต็มๆถือดาบเหล็กในมือไว้ให้มั่นเราจะฟันคนเถื่อนไม่ให้หนีกองกึกก้องสุดสนั่นลั่นปัตตภีด้วยชีวีไม่ได้ใช้ไม่หวนคืน อาถิงอย่าได้ซุกซนนักสิ อาจารย์มีธุระสำคัญที่ต้องทำนะ บัดซบ ข้าต้องทำเช่นไรอย่างนั้นหรือรีบบอกมาสิ พรุ่งนี้ยามซื้อเจ้าต้องไปโจมตีไปลีกี้เช่นเดิมอย่าทำกระบี่ไม้หลุดมือเป็นอันขาดรอคอยโอกาสนั้น โอกาสงั้นเหรอ อาจจะนานถึงครึ่งวันหรืออาจจะสั้นไม่กี่ลมหายใจจะมีปานวิญญาณพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเจ้ามหาศาล หา จงชักนำพลังนั้นกระแทกไปที่เปลือกของแก่นแท้ที่อยู่ภายในกระบี่เจ้าจะสามารถปลดปล่อยพลังโจมตีที่สะสมอยู่ภายในกระบี่ไม้ได้ก่อนหน้านั้นเจ้าจะต้องเข้าใกล้ไปลีกี้ในระยะสามชื้อให้ได้เสียก่อน จะมีปานวิญญาณพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของข้าอย่างนั้นเหรอ โอกาสมีเพียงแค่ครั้งเดียวจงใช้มันให้ดีที่สุดเดี๋ยวสินี่ ยามสื่อก็คือช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับส่วนสามฉือก็คือหนึ่งเมตรนะครับ ข้าจะต้องฝ่าออกไปให้ได้ หืม นางหนูซื้อใกล้จะพังทลายแล้วนางหนูอวินเซนรีบหาทางแก้แล้วเข้าอีกนานเท่าใดกว่าลมปราณของเจ้าจะฟื้นตัว ข้าเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน บางทีที่แห่งนี้คงมีปานวิญญาณเบาบางเกินไปทำให้พลังชีวิตในร่างกายของศิษย์หลานซื่อถดถอยจนไม่อาจฟื้นฟูได้ ขออภัยยามนี้ต้องฝากทุกอย่างไว้ที่ศิษย์หลานอวินเซนแล้ว เจ้าเด็กบ้านั่นเจ้าจะทำอะไร เจ้าเสียสติไปแล้วหรือไงหยุดเดี๋ยวนี้นะ สภาพเช่นนี้เจ้ายังคิดจะทะลวงด่านเข้าสู่ขอบเขตสร้างรากฐานเช่นนั้นอีกหรือหากผิดพลาดขึ้นมาเจ้าย่อมกายดับมรรคาสลาย